สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมาสรุปในแนวทางสามตัวแล้วก็สองตัวบน ประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับในคลิปนี้ท่านผู้ชมก็อาจจะมาสรุป ช้าให้ท่านผู้ชมนิดนึงเนาะ เนื่องจาก ติดภารกิจหลายๆอย่าง แล้วก็ ในคลิปนี้จะขออนุญาตเขียนเป็นข้างซ้ายเนาะ เพราะว่า ข้างขวาได้รับอุบัติเหตุนิดนึงเนาะ ดังนั้นในงวดนี้จะสรุปกันไป ช้าๆเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นท่านผู้ชมมาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่ะ สำหรับในชุดสรุปวันนี้ท่านผู้ชม หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนก็ได้ทำครบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับในชุดตรงนี้ คู่เด่นเก้าคู่เนาะสำหรับในชุดสองตัวบนแล้วก็คู่ดับสิบสี่คู่ ในชุดสองตัวบน อ่ะ ก็จะสรุปกันเลย สรุปบน หนึ่งเมษายน หกแปด หลักร้อย หลักร้อยเด่น ชนที่สามกับสี่นะ สามสี่ ลองห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง อ่ะ ต่อมา หลักสิบ หลักสิบชนที่เลขเจ็ดตัวเดียวเนาะ สิบบน ชนเลขเจ็ดตัวเดียวลองแปดเก้าศูนย์สี่ห้าหก ต่อมาหลักหน่วย หลักหน่วย รู้สึกว่าจะไม่ชนเนาะ หลักหน่วย ได้ทั้งหมดเก้าตัว ไม่มีเฉพาะเลขแปดก็จะเป็นเก้าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะนำมาจับคู่เด่นกัน สำหรับใน ชุดนี้ หลักสิบเจ็ดตัวเดียวก็จะเป็น เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดเจ็ด ค่ะสำหรับในชุดนี้ท่านผู้ชมเป็นชุดเลขเด่นเนาะที่เป็นเด่นบน ถ้าจะเน้นให้ในงวดนี้ ก็จะนำในชุดคู่เด่นเก้าคู่นี้ คู่แรกห้าหก ห้าหกไม่มีเนาะเพราะว่าในสูตรหลักสิบเป็นเจ็ด ติดเลขเจ็ดก็จะมีห้าเจ็ด ห้าเจ็ดหกเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดห้าหกห้าห้าหก ไม่ใช่ไม่มาเจ็ดหก หกแปดหกหกอ่ะเจ็ดแปด เจ็ดแปดไม่มีเป็นเจ็ดเจ็ด เพราะว่าหลักหน่วยไม่มีเลขแปดเนาะ เด่นอยู่สามคู่ เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดสำหรับในชุดเลขเด่นงวดนี้ แต่คู่อื่นก็มีโอกาสมาได้เหมือนกันเนาะคู่อื่น เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ แต่ว่า คู่ที่เน้นให้ตรงนี้เป็นคู่ที่ มีโอกาสมาเยอะมากกว่าคู่อื่นเนาะ อ่ะต่อมา ตัวรอง ตัวรองในงวดนี้ จะไม่ได้จับในชุดนี้เนาะตัวรองถ้าจับในชุดนี้มาจับในชุดนี้ก็จะออกมาหลายคู่เกินเนาะดังนั้นตัวรองเราจะใช้สูตรนี้มาจับ สูตรนี้ สูตรสามตัวบน สถิติย้อนหลังสามงวดงวดนี้ ทำได้แล้วห้าหกสี่หก แปดเก้าจะเป็นสูตร ทั้งหมดสามสูตรเนาะ ห้าหกจะเป็นสูตรที่ได้มาจากสูตรเลขเด่นบนตรงนี้ นี่ ใช้เฉพาะสองตัวแรก แล้วก็สี่หกได้จากตรงนี้ สี่หกได้จากตรงนี้ หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งบวกกัน ก็จะได้สี่ แล้วก็บวกด้วยสองคงที่ก็จะเป็นหก สี่กับหก แล้วก็สูตรที่สามจะใช้หลักร้อยบนหนึ่งครั้งบวกสิบล่างหนึ่งครั้ง ได้แปดบวกหนึ่งคงที่ก็จะเป็นเก้า แปดกับเก้า ก็นำไปประกบคู่กันเนาะในชุดนี้ ก็จะนำไปเน้นในชุดตัวรองแล้วก็ตัวเด่น ก็จะเป็น ห้าหก ห้าสี่ห้าหกห้าแปด ห้าเก้า หกห้าหกสี่ หกสี่หกหก หกสี่ หกหก หกแปด แล้วก็หกเก้า สี่ห้าสี่หก สี่แปดสี่เก้า หกแปด แปดห้าแปดหก แปดสี่แปดเก้า ในชุดตัวรองยังไม่เป็น เลขกลับให้เนาะดังนั้นในชุดตัวรองต้องไปกลับด้วย แปดเก้า เก้า เก้าห้า โอเคครบสำหรับในชุดตัวรอง ทั้งหมดสอง สี่ หก แปด สิบ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดคู่ในชุดตัวรอง สิบเอ็ดคู่ นำคู่เด่นมาเน้นให้ คู่แรก ห้าหก ห้าหก หกห้า เดี๋ยวกลับให้ด้วยเดี๋ยวกัน แปดห้า เก้าห้า สี่หก หกหก อ่ะจะเป็นชุด สองตัวบน ตรงๆ กลับให้แล้ว สำหรับในชุดนี้ เน้นก็จะเป็นห้าหกหกห้า ห้าแปด ห้าห้า หกเจ็ด หกแปด มีหกแปด หกหก เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด อ่ะครบแล้วท่านผู้ชมสำหรับในคู่ตัวรอง ติดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคู่ คู่นี้ด้วยแปดหก หกคู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า แปด แปด ห้า แปด ห้า เจ็ดคู่อ่ะเจ็ดคู่กลับแล้ว สองตัวบนตรงๆ นี่ เน้นให้ ในชุดตัวรองมีห้าหกหกห้า ห้าหกหกห้า ห้าแปดแปดห้า แปดหกหกแปดแล้วก็หกหก ในชุดนี้ที่ มีโอกาส น่าจะมาในชุดสองตัวบนเนาะส่วนคู่เด่นได้เจ็ดห้าเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเจ็ด และก็ สามตัวบน สามตัวบน ก็ จะหลักร้อยได้สามกับสี่เนาะสามกับสี่ถ้าไม่มา สามกับสี่ถ้าไม่มาก็จะเป็นห้ากับหกเนาะเพราะดูจาก ชุดตรงนี้แล้วไม่มีเจ็ด หลักร้อย น่าจะชนที่เลขสี่ ถ้าสี่ไม่มาน่าจะเป็นห้ากับหก แล้วก็หลักสิบไม่ติดเจ็ดเนาะถ้าเจ็ดไม่มาก็ มีแปดมีเก้าห้าสี่หก ในชุดเนี้ย เดี๋ยวจับคู่ให้ในชุดสามตัวบน สามตัวบนคู่เด่น จะจับให้เฉพาะคู่เด่นเนาะคู่รองถ้าจับให้น่าจะเยอะไป อ่าสามตัวเด่น เขียนตรงนี้เนาะเพราะไม่อยากไปเพิ่มในแผ่นอื่นอยากเขียนในแผ่นเดียวกัน เด่นในสามตัวก็จะเป็น สามเจ็ดห้า สามเจ็ดหก สามเจ็ดเจ็ด แล้วก็ สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดหก สี่เจ็ดเจ็ด นะทำไมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เขียนข้างซ้าย ในชุดนี้จะเป็นชุดเลขเด่นท่านผู้ชม แล้วก็ เดี๋ยวนะถ้าจะจับให้ในชุดนี้ ก็ น่าจะเยอะไปน่าจะไม่พออ่ะจับให้เฉพาะตัวเด่นตัวรองก็ นำในชุดนี้แหละสามกับสี่มาจับในชุดนี้ที่เน้นให้เนาะ หลักร้อย หลักร้อยจะให้ลองด้วยเนาะ ลองให้เป็น หลักร้อยลองให้เป็น ห้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ด หกเจ็ดห้า หกเจ็ดหก แล้วก็หกเจ็ดเจ็ด ในชุดนี้ เน้นไปที่ สามเจ็ดห้า สี่เจ็ดห้า ตัวรองเป็นห้าเจ็ดห้า หกเจ็ดห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คู่ แล้วก็ เดี๋ยว เน้นให้สี่คู่นี้ก่อน ห้าเจ็ดหกนี่คู่เดียวกันกับคู่นี้ ให้ชุดกันไปอีกสักสองชุดท่านผู้ชม ชุดกันสองชุดเป็นชุด ที่ชอบส่วนตัวเนาะไม่ได้มีในสูตร เป็นเก้าห้าเก้า แล้วก็ เก้า ห้าเจ็ด สองคู่นี้ ชุดกัน อ่ะท่านผู้ชมก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ใดๆก็ตามท่านผู้ชม ถ้าในชุดจับคู่เด่นตรงนี้ไม่มาลองตรงนี้ไม่มาหรือว่าชุดทั้งหมดนี้ที่ไม่มา ในงวดนี้ ให้เด่นไปที่ห้าหกเจ็ด สามตัวนี้ ท่านผู้ชมมีตัวไหนมาจับคู่ ก็อย่าลืมนำไปจับห้าหกเจ็ดด้วยเนาะ ชุดตัวเลขสามตัวนี้ เป็นเลขเด่น ที่ คาดว่าน่าจะมา สามตัว หรือสองตัวบนก็ได้เนาะ ตัวเลขสามตัวนี้ถ้าไม่มาคู่หรือไม่มาในสามตัวนี้ก็จะมาตัวใดตัวหนึ่ง ห้าหกเจ็ดเนาะ แล้วก็ก่อนที่จะจบในคลิปนี้ท่านผู้ชมมาดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ อ่ะ จะเป็นทริคนิดนึงเนาะ งวดนี้เนาะที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้าสองสาม เจ็ดเก้าจะเป็นเลขมาจาก ผลรางวัลที่หนึ่งตรงนี้แล้วก็ในชุดสองตัวล่างทั้งหมดนี้จะนำมาออกอีกครั้งไม่ว่าจะอยู่ในชุดสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่าง งวดนี้เจ็ดเก้าท่านผู้ชมนี่เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า งวดนี้ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นี่เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ งวดนี้เนาะท่านผู้ชม งวดนี้ออกสามเจ็ดเจ็ด ห้าศูนย์มาจากเลขตรงนี้ ห้าศูนย์ นี่ แล้วก็ในงวดนี้ท่านผู้ชม ออกแปดเก้าสี่ห้าสี่เลขห้าสี่จะมาตรงนี้ห้าสี่ นี่ แล้วก็มีงวดนี้งวดเดียว ที่ไม่ได้มาในชุด รางวัลที่หนึ่งแล้วก็ชุดสองตัวล่างที่มาคู่กันเนาะแต่มาเฉพาะเลขห้าตัวเดียวที่มาในหลักร้อยตรงนี้ ดังนั้นในงวดนี้คิดว่าเนาะท่านผู้ชม น่าจะ นำในชุด รางวัลที่หนึ่งแล้วก็สองตัวล่างมาจับคู่กันออกอีก ในงวดนี้ นี่เจ็ดห้าเจ็ดห้าหกห้า ตรงกับชุดที่ชอบตรงนี้ เจ็ดห้า หกห้าห้าหก แล้วก็สามตัวบน ห้าเจ็ดหกหกเจ็ดห้า แล้วก็มีตัวกันกลับให้ด้วยเป็นเก้าห้าเจ็ดเนาะตรงนี้ ก็เลยคิดว่าในงวดนี้ถ้าจะเน้น เน้นไปที่เจ็ดห้า หกห้า ห้าหก หกห้าห้าหกเจ็ดห้าห้าเจ็ดแล้วก็มีเก้าห้าห้าเก้า เก้าห้าห้าเก้านี่ชอบส่วนตัวเนาะ แถมไปอีกคู่หนึ่ง เก้าห้า ห้าเก้า นะ ส่วนสามตัวบนก็เน้นคู่นี้ ห้าเจ็ดหก เก้าห้าเจ็ด อันนี้คู่เดียวกันกับคู่นี้ แล้วก็ คู่นี้ สำหรับในชุดสามตัวบน แล้วก็สองตัวบนในงวดนี้ท่านผู้ชม ได้สรุปให้ท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อย ก็ ใดๆก็ตามเนาะท่านผู้ชมถ้าในชุดสรุปตรงนี้ไม่มาตามที่สรุป แต่คิดว่าสามตัวนี้แหละน่าจะเป็นเลขที่จะมาได้มากที่สุดในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนเนาะคือเลขห้าหกเจ็ด คือเด่นมากเนาะ แล้วก็ ในชุดนี้ ที่ทำเนาะ ในชุดสามตัวบน ที่ออกมาในชุดสามตัวบนสถิติย้อนหลังสามงวดงวดนี้ ก็คิดว่าน่าจะมาในตรงนี้แหละถ้า หกห้าเจ็ดไม่มาก็จะเป็น หกห้าเก้าอะไรประมาณนี้เนาะแต่ก็ ต้องใช้ วิจารณญาณ เนาะ แล้วก็ จากการวิเคราะห์แล้วก็จะได้ตัวเน้นประมาณนี้ นะ สำหรับใน คลิปนี้ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ่ะเสริมอีกนิดนึงท่านผู้ชมในชุดสองตัวล่างที่เราสรุปไปแล้วนิดนึง ชุดสองตัวล่างยังเน้นเหมือนเดิมเนาะหกห้าห้าหก เก้าห้าห้าเก้า เจ็ดห้าห้าเจ็ด ใดๆก็ตามเนาะในงวดนี้ท่านผู้ชม หกห้าห้าหกเจ็ดห้าห้าเจ็ดเก้าห้าห้าเก้า ต้องติดไว้ทั้งบนและล่างเพราะว่าเด่นมาก นะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ